ราคายางพาราวันนี้ดีขึ้นทุกชนิดประจำวันที่ 29 มกราคม 2569 นั่นเองครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นใครพอมีน่าจะขายได้นั่นเองครับมาดูกันที่อันดับแรกก็คือน้ำยางสดนั่นเองครับวันนี้ราคา 58 บาท 30 สตางค์ปรับบวกขึ้นมา 30 สตางค์ราคาท้องถิ่น 55 บาท 30 สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น 3 61 บาท 90 สตางค์ปรับบวก 10 สตางค์ราคาท้องถิ่น 58 บาท 90 สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดี 58 บาท 90 สตางค์ปรับบวก 10 สตางค์ราคาท้องถิ่น 55 บาท 90 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% 53 บาท 70 สตางค์ปรับบวก 10 สตางค์ราคาท้องถิ่น 50 บาท 70 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสด 26 บาท 98 สตางค์ปรับบวก 5 สตางค์ราคาท้องถิ่น 23 บาท 98 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% ยางพักชั่วโมง 29 บาท 64 สตางค์ปรับบวก 6 สตางค์ราคาท้องถิ่น 26 บาท 64 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน 35 บาท 51 สตางค์ปรับบวก 6 สตางค์ราคาท้องถิ่น 32 บาท 51 สตางค์และยางก้อนถ้วย DRC 70% 37 บาท 59 สตางค์ปรับบวก 7 สตางค์ราคาท้องถิ่น 34 บาท 59 สตางค์นั่นเองครับตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลานั่นเองครับส่วนราคาท้องถิ่นก็ต้องมาทำความเข้าใจในแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นว่าการซื้อขายราคานั้นจะแตกต่างกันออกไปสำหรับราคายางพาราท้องถิ่นก็คือซื้อขายไม่เท่ากันนั่นเองครับขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยหลายสาเหตุทั้งคุณภาพเปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆด้วยนั่นเองครับและเราก็จะไปดู ตารางราคาตลาดกลางของ EUDR และก็ตามด้วยราคาตลาดต่างประเทศนั่นเองครับว่า ตลาดไหนยางชนิดไหนปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรนั้นให้พี่น้องรับชมตามแนวนอนของโทรศัพท์กันได้เลยนะครับว่าจะได้เห็นกันแบบชัดเจนนั่นเองครับ